สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้เรามีวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับเป็นพระผงนานักกลากนะครับนะรุ่นศิลาแสนล้านนะฮะพ.ศ. 67นะครับมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับวันนี้เอามาให้พี่ๆประมาณ10รายการนะครับนะ10รายการนะครับมีเท่านี้นะครับนะหมดแล้วหมดเลยครับพี่ชายนะครับ10รายการนี้นะครับนะพุทธาภิเษกนะครับที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับนะและก็ธรรมอุทยานนะครับและก็ที่วัดคำเจริญนะฮะจังหวัดนะทั้ง กาฬสินธุ์และก็สกลนครนะครับวันนี้พุทธาภิเษกนะครับวันนี้ได้มาประมาณ10รายการนะครับได้มาประมาณ10รายการนะฮะรายการบนๆอยู่นะครับพี่นะรายการนี้นะเป็นอีกหนึ่งรายการนะสวยเลยนะครับสวยเลยนะครับนะวันนี้ก็มาแบ่งแค่10รายการเท่านั้นนะครับวันนี้มาแบ่ง10รายการนะครับองค์ละ350บาทเท่านั้นนะครับนะองค์ละ350บาทเท่านั้นครับพี่นะวันนี้มีมาแค่10รายการเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะครับพี่หมดแล้วหมดเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวอย่างให้พี่ได้รับชมกันนะครับ นี่ฮะกล่องกำมะหยี่พื้นล่างนะครับด้านบนเนี่ย สวยๆอย่างนี้พี่นะครับสวยๆอย่างนี้ครับนะเป็นงานหน้ากากด้วยนะครับนี่ นะครับส่วนเลข code number นะครับนะผมจะให้พี่ๆนะครับไปลุ้นเองนะครับไปลุ้นกันเองนะครับเพราะนะสวยมากพี่นะเป็นกล่องกำมะหยี่ด้านล่างนะครับด้านบนเป็นฝาใสอย่างนี้นะฮะสามารถเก็บบูชาได้นะฮะเก็บสะสมบูชานะครับตอนนี้กำลังมาพี่นะฮะกำลังมานะฮะ บอกเลยว่านะเป็นหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะครับนะมีมาให้10รายการนะพี่นะทุกองค์ครับสวยงามหมดทุกองค์นะครับสวยงามทุกองค์นี่ฮะ นี่ฮะ นะฮะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนะ นี่ฮะพุทธาภิเษกงานดีมากพี่นะครับพุทธาภิเษก วาระยิ่งใหญ่เลยนะครับวาระใหญ่เลยนะครับแล้วก็ปลุกเสกโดยนี่ฮะ เนี่ย ปลุกเสกหลายเกจิคณาจารย์ด้วยพี่นะครับแล้วก็ ปั๊มที่โรงงานด้วยแล้วก็ดีธรรมอุทยานนี่ฮะ นี่ฮะ จัดสร้างไม่เยอะมากครับจัดสร้างไม่เยอะมากครับนะโดยเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศไทยพี่นะฮะ88เกจิคณาจารย์นะวาระใหญ่ก็มีน่าจะรวมด้วยนะ นี่ฮะ พระ นาพระเจ้าใหญ่คำเจริญนะพี่นะ ไม่รู้ว่าพิธีเดียวกับที่นี่ป่ะพี่เนี่ย นี่ฮะลองเลือกดูนะลองดูนี่เป็นภาพ นี่ฮะ ปลุกเสกหลายที่นะน่าจะระดับเกจิคณาจารย์ ที่ดังอยู่นะครับหลายเกจินะครับ นี่ฮะนี่ที่ธรรมอุทยานแน่นอนพี่นะครับ นะวันนี้ก็เอามาแบ่งปันพี่น้องเลยครับนะ10รายการนะพี่นะได้มาแค่นี้จริงๆครับหมดแล้วหมดเลยนะพี่นะหมดแล้วหมดเลยนะครับ10รายการพี่ชายนะครับนะใครชอบถูกใจองค์ ถ้าสนใจนะครับองค์ละ350บาทนะพี่นะถ้าพี่ยกคู่ผมคิดได้แค่600พี่นะครับวันนี้มาแบ่งปันพี่น้องบางๆครับกำไรนิดเดียวพี่นะเป็นกล่องกำมะหยี่ด้วยครับนี่ฮะ เป็นกล่องกำมะหยี่ในที่เงินขอบขาวพี่นะครับฝาใสนะฮะสวยๆพี่นะฮะแค่กล่องก็น่าเก็บสะสมแล้วพี่นะของหลวงปู่มหาศิลานะครับ สำหรับวันนี้ครับนะก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณมากนะครับ